มาไปสุดท้าย ต้องต้องต้อง
ไปพักทายไปฝรั่ง
ใครในฝรั่งไหม
เออระวังนี่ระวัง แมนแมนแมน
ฝรั่งมาเลยขันไม่บ้านมันมันใส่ในแก๊สไหนมันว่า
ล่าสุดครับล่าสุด
อันนี้อันนี้เจแปดมันว่า
โอ้ต้องใส่ใส่ ยู เอส เอ บ่
เออของของมันต้องแก๊สพวกแก๊สพวกคอนโวด้วยว่า
ขอมือขอมือเบิ้งแท็กมันสิแท็กมันสิแลนบ่
เออขาไปด้วยนะเขาเรียกกันเขาจะเรียกใหม่สักวันน่ะ
เบิ้งน้ำโคตรออกเลยอ่ะน้ำเต็มเลย
โอ้คนจังไหนมันเดือดเดือดเดือดขึ้นมา
ว่ามือเศร้าน้ำท่วมเลย
อ้าวไปแล้วไปแล้ว
น้ำท่วมรถเลย
คนละมาคนละมาเออนั่นแหละอ้าวขึ้นแล้วขึ้นแล้ว ล่อขาหนึ่งบ่หมุนนี่ล่อขาหนึ่งบ่ไป
ว่าแม่นมันต้องขอกันไหน
มันเข่าแล้วขั้นเนี่ย เกิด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 เออเกิด
ไอ้ก่อนมันใจห่อนแล้ว
เกิดเกิด ไปเอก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 ไปจอดไปเอกไปเอกเออ งวมงวมไปเออขอใช้กันมาเนี่ย แม่งมันเริ่มไหลแล้วบัด เดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรกเบรกจัดไหม
เอาขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
พอจัดไหมจะก่อนไหมไม่สุดเลย จัดไหมไหม อ้าวโฟเลยบัด
รถทำกันเด้อสองคันหนึ่งเด้อ
ขั้นน่ะบ่เปิดบ่เปิดไฟมัน
สองสองคัน เออไปยืนถอยออกไปก่อน เอียง
ไปแล้วไปแล้ว
เอียงหัวนิดนึงเด้อพี่เอียงหัว เอียงหัวนิดนึง พอขั้นหนึ่งเอียงหัวนิดนึง อ่าโอเคเลย
เดี๋ยวก่อนใจห่อนโพดเดี๋ยวก่อน
ถอยถอยขั้นเหลืองถอย
ท่านได้ก็ยังมันยุบเลย
ถอย อ่า
ขอสิ่งมีโอกาสจัดหนักได้มันต้องทำยิ่งขอครับ
แล้วครับ ตาเด้อเก้า เก้าเออ ร้อย
แม่นายกอดเดี๋ยวไปใจห่อนเลยนายกอดโอ้ย
โอ้ย บอกขอพี่เอก ขอพี่เอก
เป็นการโซ่ของเพิ่นกันนี่เสียกอดเกิด มันใจห่อนบ่ได้เด้ของหมู่นี้เดี๋ยวก็สิย่วยลงอีกหน้าจากก่อนน่ะ
แม่นกว่าบัด
ทีหลังความมันบ่อยากนะอยู่ที่เจ๊เออมันก็ยังนี่เสียวออกไปไกลๆก่อน
ไปเบิร์ดสูบน้ำขึ้นป่า เอารถจะครับ
จบการถ่ายทอดแต่เพียงเท่านี้